ไม่เข้าใจ หัวใจมันแอบไปหลงรักเธอเมื่อไรก็มันเป็นไปได้ไง ช่วยคิดหน่อยคิดหน่อยนึกไม่ออกเลยเมื่อไร ไม่ชอบสักหน่อย แต่ปากก็แอบไปบ่นถึงเธอ บ่อยๆสับสนตัวเองเหมือนกัน รักเธอรักเธอไหมอาการแบบนี้เรียกรักหรือเปล่า
สวยมากเลยค่ะ
มาเก๊าครับตอนนี้
เรากำลังล่องเรือ
ล้อเล่นล้อเล่น
Una cúpula en cristales y Grand Palais, construido para la Exposición Universal de mil novecientos.
ใจ หัวใจมันแอบไปหลงรักเธอเมื่อไรก็มันเป็นไปได้ไง ช่วยคิดหน่อยคิดหน่อยนึกไม่ออกเลยเมื่อไร ไม่ชอบสักหน่อย แต่ปากก็แอบไปบ่นถึงเธอ บ่อยๆสับสนตัวเองเหมือนกัน รักเธอรักเธอไหมอาการแบบนี้
นี่นะคะได้มาแล้วนะคะสำหรับ twelve plus Perfume Yaya Paris Collection นะคะ กลิ่น Fresh Floral กับ Fruity Floral ของ Yaya นะคะ เป็นกลิ่นที่คิดเอง เพราะฉะนั้นตื่นเต้นมากค่ะ อยากให้ทุกคนสนับสนุนกันนะคะ ถ้าอยากได้ความรู้สึกเหมือนสาว Paris นะคะ ซื้อเลยค่ะ สองขวดนี้ คุ้มแน่นอนค่ะ